สำนักงานศึกษาธิการภาค 5 ในฐานะหน่วยงานที่กำหนดยุทธศาสตร์ การพัฒนาการศึกษาของกลุ่มภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ให้สอดคล้องเชื่อมโยงกับทิศทางการพัฒนาประเทศ และบริบทเชิงพื้นที่ ได้ทบทวนแผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของหลายภาคส่วน เพื่อให้ได้แผนพัฒนา ภายใต้กรอบแนวคิดของความเชื่อมโยงแผนทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ แผนระดับที่ 1 ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 แผนระดับที่ 2 แผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 แผนระดับที่ 3 แผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 แผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป้าหมายและแนวทางการพัฒนาภาค พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน เป้าหมายและการพัฒนาที่ยั่งยืน พุทธศักราช 2559 ถึง 2573 นโยบายรัฐบาล นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 นโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องจุดเน้นด้านสุขภาพองค์รวมของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ รวมทั้งสภาวะการด้านการศึกษาของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ซึ่งประกอบด้วย ข้อมูลพื้นฐานทางการศึกษา ข้อมูลคุณภาพทางการศึกษา และการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย SWOT Analysis โดยมีสาระสำคัญของแผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ดังนี้ วิสัยทัศน์ Vision คนไทยทุกคนได้รับการพัฒนาศักยภาพและการเรียนรู้ตลอดช่วงชีวิตอย่างมีคุณภาพ รองรับยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พันธกิจ Mission 1. พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. พัฒนากำลังแรงงาน ให้มีทักษะและสมรรถนะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดงาน และการพัฒนาประเทศ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในยุคเศรษฐกิจ BCG และสังคม 4.0 3. พัฒนาทักษะและสมรรถนะครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน 4. ส่งเสริม สนับสนุนให้คนไทยทุกคนเข้าถึงโอกาสในการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างความเสมอภาคด้านการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย 5. พัฒนาการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. พัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพการบริหารจัดการการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัย มีขีดสมรรถนะสูง สามารถจัดการศึกษาที่สอดคล้องและรองรับกระแสการเปลี่ยนแปลงภายใต้พลวัตโลก เป้าประสงค์รวม Goal 1. ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. กำลังคนมีทักษะและสมรรถนะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดงาน และการพัฒนาประเทศ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในยุคเศรษฐกิจ BCG และสังคม 4.0 3. ครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริมการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. ผู้เรียนทุกคนเข้าถึงโอกาสในการศึกษา และเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างความเสมอภาคด้านการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย 5. หน่วยงานทางการศึกษา มีการพัฒนาการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. หน่วยงานทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ทันสมัย มีขีดสมรรถนะสูง สามารถจัดการศึกษาที่สอดคล้อง และรองรับกระแสการเปลี่ยนแปลงภายใต้พลวัตโลก ตัวชี้วัดเป้าประสงค์รวม Goal 1. คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ โครงการประเมินผลนักเรียนร่วมกับนานาชาติ Program for International Student Assessment PISA ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ 2. สัดส่วนผู้เรียนอาชีวศึกษาสูงขึ้น เมื่อเทียบกับผู้เรียนสามัญศึกษา 3. ร้อยละของครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการส่งเสริมการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. จำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยของคนไทยอายุ 15-59 ปี 5. ร้อยละของหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดการศึกษาเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. ร้อยละของหน่วยงานทางการศึกษา มีการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ยุทธศาสตร์ Strategic 1. พัฒนาการเรียนรู้เพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 2. ผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะ ทักษะชีวิต เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคเศรษฐกิจ BCG และสังคม 4.0 3. พัฒนาสมรรถนะ ทักษะครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐาน 4. สร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา 5. จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. พัฒนาระบบบริหารจัดการการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการการจัดการศึกษาและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน การดำเนินการที่จะให้แผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 บรรลุผลสัมฤทธิ์ ต้องอาศัยการบูรณาการจากทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาระดับภาค สู่การปฏิบัติในพื้นที่ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม สำนักงานศึกษาธิการภาค 5 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวนปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จะเป็นแนวทางการดำเนินงานตามภารกิจให้หน่วยงานทางการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมกันผลักดัน และพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม และบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ทั้งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลด แผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้ที่ QR Code นี้ค่ะ